สวัสดีค่ะ พวกเรา u ทู ที เอ จี หนึ่งสอง สอง ตำบลบ้านแวง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลพื้นฐานของคนในชุมชน พบว่ามีอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพหลัก ได้แก่ การทำนา ทำสวน และเลี้ยงสัตว์ ตำบลบ้านแวงยังมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าไหม การทำเครื่องจักสานไม้ไผ่ และยังมีอาหารที่น่าสนใจในชุมชนค่ะ จากการลงพื้นที่สำรวจข้อมูล พบว่าขนมฝักบัวและขนมดอกจอก มีความน่าสนใจและอยากให้มีการพัฒนาต่อยอด เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ขนมฝักบัวและขนมดอกจอก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ เพื่อส่งเสริมคนในชุมชนให้มีรายได้ โดยได้รับทุนสนับสนุนจากกรมพัฒนาชุมชน ในกลุ่มมีสมาชิกทั้งหมด สิบ คน มีการปรึกษาจนได้ข้อสรุปว่าจะผลิตขนมฝักบัวออกจำหน่าย เนื่องจากมีความถนัดและมีฝีมือในการทำขนมฝักบัวอยู่แล้ว ในการทำกินเอง การทำไปงานสำคัญต่างๆ หรือทำเป็นโรงทาน ต่อมามีการเพิ่มขนมดอกจอกเข้ามา เพราะขนมดอกจอกนั้นทำได้ง่าย สามารถเก็บรักษาได้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งสูตรและขั้นตอนการทำได้จากการศึกษาเองในคลิปวิดีโอออนไลน์ และจากบุคคลเก่าแก่ที่มีฝีมือในหมู่บ้าน แล้วนำมาทดลองทำเพื่อปรับปรุงสูตรเองในกลุ่ม แล้วนำมาขายให้กับคนในชุมชนและร้านค้าใกล้เคียง ในการทำขนมฝักบัวและขนมดอกจอกนั้น พบปัญหาในตัวผลิตภัณฑ์คือ ไม่มีการบันทึกสูตรการทำที่แน่นอน ในการทำบางครั้ง อาจจะทำให้มีลักษณะไม่เหมือนเดิมได้ พวกเรา u ทู ที ตำบลบ้านแวง จึงได้เข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมพื้นบ้าน มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การควบคุมคุณภาพ และการพัฒนาปรับปรุงสูตรขนมฝักบัว และขนมดอกจอกค่ะ ขนมฝักบัวมีวิทยากรคือ คุณณนทมณีวัน มาให้ความรู้ในการทำขนมฝักบัว ด้วยสูตรหมักแป้ง โดยใช้แป้งที่โม่จากข้าวตาแห้ง และข้าวหอมมะลิ ในส่วนของขนมดอกจอก มีการพัฒนา และได้นำเทคนิคในการเพิ่มผงกลิ่น ผสมลงในแป้งขนมดอกจอก ผงกลิ่นโกโก้ เผือก สตรอเบอรี่ ที่ได้นำมาใช้ในการผสมในครั้งนี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมพื้นบ้าน ขนมฝักบัว มีลักษณะคล้ายใบบัว มีสีของดอกที่สวยงาม รสชาติหวานมัน พร้อมทั้งมีกลิ่นหอมของใบเตย ขนมดอกจอก มีลักษณะพอดีคำ มีความกรอบ รสชาติอร่อย และมีกลิ่นจากผงที่ได้นำมาผสมในตัวแป้ง ผลิตภัณฑ์ขนมทั้งสองที่ได้ไม่อมน้ำมัน และน่ารับประทานมากขึ้นค่ะ